กลับมากับจิ้งจกทักเธอยังมีเรื่องเล่าอยู่ใช่ไหมเธอยังมีเรื่อง
ฮะ จะให้ฉันเล่าหรือเปล่าล่ะ
เออ
เออเอาอย่างนี้ดีกว่า
<laughs> เธอเคยมูยังไงแปลกสุดในชีวิต
ฉันไม่มีมูเลย
ฮะเออนี่นั่น
ฉันไม่เคยเลยพอไหว้แล้วชอบเชียวพอไหว้แล้วชอบเชียว
แต่อย่างนางไปลอยคออยู่กลางทะเลน่ะ
เออ โอ้เนี่ย
อ๋อ
ไปทำอะไรยะมูแบบลอยคอ้กลางทะเล
โอ
คือเรื่องเกิดขึ้นคือชอบดูหมอ
อ๋ออ๋อ
ชอบดูหมอพอใครทักอะไรมาอย่างเงี้ยเอ๋ก็จะทำหมดแล้วช่วงนั้นรู้สึกว่าจะเป็นช่วงแบบเหมือนแบบปีชงหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วเขาบอกว่าต้องข้ามทะเลนะนั่งเรือข้ามทะเลไม่เอาแม่น้ำนะเอาทะเลใหญ่ๆแล้วก็ไปลอยคอ
เออ หมายถึงว่าไม่มีเรือลอยอยู่ในทะเลอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือเราก็ลงเราต้องนั่งเรือไปพี่กิ๊กเราต้องนั่งเรือไปไปตรงทะเล
อ๋อ
อืมโอ้
แล้วก็ไปลอยคอ
โถ
เอ
โอ้แล้วทำสรุป
เอ็นดู
อ
ว่าดีไหม
ก็ไม่เหมือนเดิม
อู้ฉันนี่เด็ดกว่า
เหมือนเดิม
นี่ชีวิตฉันตอนนั้นหลงรัก
เออ
ทำไมอ่ะ
นายแบบคนหนึ่ง
อ่
อืม
เออตอนนั้นมีผัวเป็นนายแบบเธอปรากฏว่านายแบบมันก็ต้องกินกับ
า
อ๋อเรื่องเรือมเหรอเรื่องเรือมเหรอ
นางแบบ เออเรื่องเดิม
เออ
ฉันก็เอ๊ะทำยังไงวะหมอดูก็บอกให้ฉันไปตักน้ำใต้ท้องเรือเธอ คิดถึงน้ำใต้ท้องเรือออกไหม
เออเออเออ
จากท่าเรือธรรมศาสตร์มันจะมีเข้ามาใช่ป่ะฉันกับป้อมวินิตสองคนก็ต้องไปนั่งรอตักน้ำใต้ท้องเรือลำที่หนึ่งตักเสร็จลำที่สองตักเสร็จตักถึงลำที่สี่เท่านั้นแหละนางแบบมาขับรับนายแบบไปเฉยแล้วอารมณ์ตักทำไมเนี่ย
หายไปเลยเหรอ
ไปเลยค่ะตักแทบตายค่ะเรือ
สาร
ก็คือต้องให้คนลงจากเรือหมดนะเก๋
เออเออเออ
แล้วฉันก็ถึงจะลงลงไปตักกับป้อมวินิตสองคนนะเธอ
เจ๊ก็รอด้วย
รอด้วยยังไม่ทันถึงลำที่เก้าเลยเธอ
ไปแล้ว
เออ นายแบบไปกับผู้หญิงแล้วค่ะ กระเทยเสียใจ จริง
บอกแล้วของแกนี่ต้องจ่ายอย่างเดียว
โอ้
จริง
สงสารอ่ะ
เท่านั้น
เพราะฉะนั้นตั้งแต่นั้นต่อมาไม่ตักแล้วก็จ่ายเงิน
เออจะเป็น
ดวงเหรอจะสู้จ่ายเงินได้
โอ
ไม่ไม่แต่ว่า
้
จริง
ตอนตอนนั้นเอ๋ที่ไปทำอ่ะไปลอยคนเดียวว่ะหรือว่าป๋อไปด้วย
ไปด้วยไปด้วย
ลอยลอยคู่
ไม่ไปด้วยคือเขาให้เอ๋ลอยคนเดียวแต่ว่าพี่ป๋อลงไปเล่นกับลูกไงปกติ
อืม
อ๋อ
เอ๋ไม่ค่อยลงน้ำ
ไม่ไม่แต่ว่า
อยู่บนบกอย่างเดียว
จริงๆไอ้ไอ้เรื่องนี้มันมีจริงนะคือคือ
อ่ะ
อืม
คือไม่ใช่ว่าไม่ใช่ลอยคอนะ
เออ
อ่า
พูดถึงการข้ามน้ำอ่ะ
ข้ามทะเล
คือคือคือโบราณเนี่ยเขาบอกคนเนี่ยบางทีอ่ะลมเพลมพัดหรือว่าชีวิตมันมีเคราะห์มีอะไรบางอย่างเนี่ย
อ่า
การเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเนี่ยก็ช่วยแก้เคล็ดได้แต่ว่า
อืม
อ๋อ
โบราณเนี่ยมันช่วยได้เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้เดินทางง่ายแบบนี้เมื่อก่อนจะข้ามฝั่งข้ามไปทีมันเป็นเรื่องใหญ่
อืม
แต่กุศโลบายของเรื่องนี้เขาเหมือนกับว่าให้ชีวิตเราอ่ะเกิดความวุ่นวายในชีวิตซะ ไอ้เรื่องวุ่นเรื่องอื่นน่ะ
จะได้ไหม
มันจะได้ไม่เกิด
เธอใส่แหวนนิ้วอะไรอ่ะ
เข้าใจป่ะ นิ้วชี้
นิ้วชี้เอใส่แหวนนิ้ว
แต่ว่า
นิ้วนาง
นิ้วนะเยโออ่ะ
นิ้วชี้กับนิ้วนาง
นิ้วชี้กันนาง
ฉันชอบชี้สั่งไงสั่งโน้นสั่งนี้สั่งนั้นอันนี้นะอันนี้นะแต่ฉันชอบแบบนี้ไงฉันก็เลยใส่ให้มันเป็นแบบว่าคนจะได้ไม่ด่าฉัน
เอาเข้าคำถามเข้าคำถาม
เร็วสิจะ
เธอเข้าคำถามให้ฉันหน่อย
เอาเข้าคำถามหน่อยสิ
คำถามเขาว่า
คำถามเขาบอกว่าใส่แหวนนิ้วไหนอาจจะส่งผลให้การเงินเนี่ยสะพรั่งเลยมีกินมีใช้ไม่หวาดไม่ไหว
นั่นแหละใส่แหวนนิ้วไหนแล้วมันเสริมทำให้มีเงินมีทองมีโชคมีลาภเงินทองสะพรั่งคุณตอบว่านิ้วไหน
ฉันก็ต้องนิ้วชี้ป่ะเพราะฉันใส่นิ้วชี้ฉันก็อยากจะมีบารมีฉันอยากจะมีเงินน่ะฉันคิดถึงฉันเอง
อ่ะมีนิ้วนาง
อ้าวเขามีให้เลือกด้วยเหรอ
นิ้วกลาง
อ้าวเมื่อกี้มีนิ้วชี้ป่ะ
นิ้วชี้เธอตอบว่า
นิ้วนาง
ฉันเอานิ้วเดี๋ยวก่อนนะฉันเอานิ้วกลางดีกว่า
เอาเปลี่ยนอีกแล้ว สรุปแล้วจะเอานิ้วอะไร
อ้าวก็ฉันเอานิ้วกลางก็ได้ไง
อ่ะนิ้วกลางเอาโอเคจบเอ๊ะ
เอก็นิ้วกลางเพราะว่าอาจารย์ช้างเคยบอกไว้ว่าถ้าใส่นิ้วกลางมันจะปิดรูรอยรั่วเอจำได้เห็นไหม
อ๋อ
จริงเหรอ
ปิดรูรอยรั่วอย่างนี้
เอาเขาเขาใส่กลาง
ไม่ต้องมาตามทำไมโอ๋ต้องมาตาม
ไม่ใช่ผมไม่มีความรู้อ่ะไม่มีความรู้ด้านนี้
ใช่เปล่าไม่รู้
โอเคทุกคนตอบว่า
นิ้วกลาง
นิ้วกลางฮะที่จะส่งผลให้การเงินสะพรั่งมีเงินใช้ไม่หวาดไม่ไหวคำตอบที่ถูกต้องคือ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือนิ้วกลางครับ โอ้จำแม่นน่ะ ในตำราเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเรายกมือขึ้นมา แล้วก็เวลามันมีร่องระหว่างนิ้วอะครับ
โอ้ยเก่ง
ซึ่งร่องระหว่างนิ้วเนี่ยมันมันจะเกิดขึ้นส่วนมากก็คืออยู่ตรงระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วนางแล้วก็นิ้วกลางกับนิ้วชี้คือคนที่มีร่องตรงนี้เยอะๆก็ทำให้เก็บเงินไม่อยู่
เปลี่ยนดีกว่า
แต่นี่พอเวลาเราใส่ใส่แหวนเข้าไปปุ๊บอ่ะ มันก็จะปิดไอ้ช่อง ช่องโหว่ของสองอันนี้ก็เลยเป็นความหมายนี่นี่
จำแม่นมาก
โอ้โหจำจำแม่นมาก
จำแม่นจำ
จำแม่นมากนะครับ
แต่อย่า
อ่าก็ก็เป็นนิ้วนิ้วกลางที่ที่นิ้วที่ดี
นี่ และอีกสิ่งหนึ่งครับเรามีเคล็ดลับมาบอกเกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์ยังไงให้ปังอยากรู้ไหมฮะอยากรู้ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงค่ะวันนี้เราจะมาคุยกับครูที่เขาสอนลูกศิษย์มาแล้ว สี่ถึงห้า แสนคนนะคะวันนี้เขามีเคล็ดลับอะไรเราไปคุยกับเขากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์วินอัศวินออนไลน์นะคะ
ถูกต้องครับ
อาจารย์ค่ะมีเคล็ดลับอะไรทำให้ปังได้ขนาดนี้
ตัวผมเองได้รับวิกฤตครับบ้านผมขายทอดตลาดได้รับจดหมายจากกรมบังคับคดี
อืม
ตอนนั้นเลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องเริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆครับย้อนกลับไปในวันนี้เมื่อ สาม ปีที่แล้วเลยเริ่มเปิดโอกาสตัวเองเข้ามาเริ่มเรียนรู้ออนไลน์ครับพอผมมีผลลัพธ์จริงที่พิสูจน์ได้ครับพอทำออนไลน์มาได้เสร็จปุ๊บมีกำไรต่อเดือน เจ็ดถึงแปด หลักเรียบร้อยตอนนี้มีรถในฝันเราก็เลยเริ่มผันตัวเองมาเป็นครูเป็นอาจารย์ครับส่งต่อความรู้ให้กับลูกศิษย์
แล้วในคอร์สของอาจารย์วินนะคะสอนอะไรบ้าง
สำหรับมือใหม่ครับอยากเริ่มขายของออนไลน์ความรู้ออนไลน์เท่ากับศูนย์หรือติดลบครับวันนี้ผมมีคอร์สเรียน หก วัน หก วิชาครับเริ่มเรียนกันตั้งแต่ในวันที่หนึ่งในเรื่องของการสร้างเพจสร้างร้านค้าบนโลกออนไลน์ครับทำอย่างไรให้คุณมีร้านค้าเสมือนโดยใช้ต้นทุนเพียงศูนย์บาทครับส่วนวิชาที่สองครับผมจะมาบอกถึงเรื่องของการยิง ad โฆษณาครับโปรโมทสินค้า รูปบริการของเรานะครับให้ไปปรากฏในมือถือของลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเขาเรียกว่าการขึ้นทางด่วนออนไลน์ครับส่วนวิชาที่สามครับจะมาตีแผ่การขายของออนไลน์สร้างกำไรแบบยั่งยืนครับกำไรขายส่งกำไรขายปลีกขายอะไรดีขายอะไรรวยขายอะไรดังขายอะไรปังรู้กันแน่นอนในวิชาที่สามครับสี่ ห้า หก เป็นการตลาดออนไลน์ศูนย์บาทครับ
อืม
ไอ จี Marketing ขายแบบเนียนๆเซียนเรียกพี่ในตลาด Instagram ครับ TikTok Marketing ครับสร้างผู้ติดตามมากกว่า
ค่ะ
หกแสน คนในระยะเวลาเพียงแค่ สาม เดือน และวิชาสุดท้ายครับก็คือในเรื่องของการแต่งภาพทำรูปทำสื่อโฆษณาโดยใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวทำการตลาดบนโลกออนไลน์ครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดไปเรียนกันผ่านมือถือครับเรียนจบมีคลิปวิดีโอย้อนหลังให้เรียนด้วยและที่สำคัญมีครูพี่เลี้ยงดูแลราคาปกติครับ เก้าพันแปดร้อย บาทแต่วันนี้มารายการจิ้งจกทักทั้งทีครับขอให้ราคาพิเศษตัดศูนย์ได้สองตัวเหลือราคาเพียงแค่เก้าสิบแปดบาทครับแต่จำกัดจำนวนเพียงแค่หนึ่งร้อยสายสุดท้ายนะครับ
อืม ต้องบอกว่าใครที่สนใจค่ะอาจารย์ติดต่อที่ไหนยังไงบ้างคะ
สำหรับใครที่สนใจครับ แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code ตอนนี้เลยนะครับ แอดวินเก้าสิบแปดครับมีเครื่องหมาย at sign นะครับ ดับเบิลยู ไอ เอ็น เก้าสิบแปดหรือโทรตรงตอนนี้ครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า สอง แปด เก้า สอง ราคาปกติ เก้าพันแปดร้อย บาทตัดศูนย์ได้สองตัวเหลือราคาเพียงแค่เก้าสิบแปดบาทจำกัดจำนวนแค่หนึ่งร้อยสายเท่านั้นนะครับ
วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นรีบโทรไปได้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ
วันนี้ค่ะถือว่าเป็นสุดยอดเคล็ดลับนะคะ ในการเปลี่ยนเรื่องพังๆ เอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากจะขายของออนไลน์ให้ปัง ติดต่อไปได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ศึกครั้งนี้ผู้มีคะแนนเสมอกันคือคุณกิ๊กสุวัจนีและคุณเอ๋ พรทิพย์ช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าใครคือผู้ที่จะได้ไปเขย่าเซียมซียักษ์และอย่าพลาดช่วงเคล็ดเกร็ดมงคลกับอาจารย์ช้างค่ะ
จิ้งจกทัก
สนับสนุน